ตำรวจกองปราบเขาฟ้องแล้วนะ ส่งอัยการแล้วนะ
ค่ะ
กรณีศรีสุวรรณ กับเจ๋งดอกจิกอ่ะน้องไบรท์
อืม
มีการส่งฟ้องไปที่อัยการแล้ว เป็น ตำรวจกองปราบนะฮะ กรณี เรียกรับเงินจากอธิบดีกรมการข้าวจำได้ใช่ไหม
จำได้ค่ะ
อืม
เมื่อวานนี้โฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดคุณประยุทธ์เพชรคุณก็พูดถึงกรณีนี้นะคะที่บชก.กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนำสำนวนพร้อมกับตัวคุณยศวริศชูกล่อมหรือคุณเจ๋งดอกจิกแล้วก็คุณศรีสุวรรณจันยาพร้อมพวกห้าคน
นั่นแหละ อืม อืม
ในคดีทุจริตที่ท่านอธิบดีกรมการข้าวกล่าวหานั่นแหละค่ะ
ใครเป็นจำเลยที่หนึ่ง คุณยศวริศใช่ไหม แล้วก็ตามมาที่คุณศรีสุวรรณ
น่าจะใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็มี
มี
ผู้ช่วยคุณ
คนอื่นด้วยรวมทั้งหมดห้าคนนะคะ
อืมอืมอืม
อ่ะทางขั้นโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดบอกว่าพนักงานสอบสวนของบก.ปปป.ได้นำสำนวนพร้อมกับความเห็นสมควรสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งห้า
อืม
คุณยศวริศซึ่งเป็นผู้ต้องหาที่หนึ่งเห็นควรสั่งฟ้องว่าเป็นเจ้าพนักงานของรัฐปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
อืม
ข้อหาร่วมกันกรรโชกทรัพย์แล้วก็ข้อหาอื่นๆส่วนผู้ต้องหาอีกสี่คนก็คือจะโดนฐานร่วมกันสนับสนุน
อืม
ทีนี้
สนับสนุนเพราะคุณยศวริศเป็นเจ้าหน้าที่
ค่ะ
อ่าอ่ะ นี่ก็พอสมควร ไม่เป็นไรท่านผู้ชมอื่นๆเดี๋ยวยกยอดไปนะ เรายกยอดอย่างเดียว อ่าเพราะความจริงเรื่องกรณี อ่าปริญญาเอกนี่ยังร้อนแรงอยู่เลยนะ นี่ คือเกิดเรื่องขึ้นมาน้องไบรท์คิดว่าท่านสวจะทำยังไงเนี่ย นี่ยังไม่หยุดเลยนะ
ท่านสวเกตใช่ไหมคะ
ใช่เอาน้องคิดว่าสวไหน
ท่าน <laughs> ท่านก็พยายามปรับแก้ต่างๆอยู่ตอนนี้
นี่เหมือนกับว่าไปไล่แก้ของเก่าอ่ะไอ้ที่โพสต์เอาไว้อ่ะ
อ่าท่านก็พยายามปรับแก้อาจจะด้วยความเข้าใจของท่านที่คลาดเคลื่อนไป
แล้วดูเหมือนจะมีการไปไล่ไทม์ไลน์ย้อนกลับไปของท่านสวนะ เหมือนกับ run ทุกวงการเลยอ่ะ
คือท่านโพสต์ Facebook เรื่อยๆในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาค่ะก็เลยมีการไปจับไทม์ไลน์กันนั่นแหละค่ะว่า
อืม อืมอืม
ท่านเริ่มโพสต์ว่าท่านเป็นด็อกเตอร์ตอนไหน
อืม
ห่างจากตอนที่ท่านเขียนว่าท่านทำวิทยานิพนธ์กี่วันกี่เดือนกี่ปีอย่างเงี้ยค่ะก็ไปจับไทม์ไลน์กัน
อืม อืมอ่ะ ท่านผู้ชม อ่ะวันนี้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะ
ผู้สนับสนุนรายการของเราค่ะอิ่มคุ้มเต็มคำขนมปังโกเบรดนะคะวันนี้เป็นขนมปังหมูหยองน้ำสลัดโกเบรดต้นตำรับเจ้าแรกมีมานานกว่า สามสิบ ปีด้วยสูตรเฉพาะของน้ำสลัดหอมอร่อยลงตัวใครก็เลียนแบบไม่ได้
อืม
อันนี้อร่อยจริงนะคะคุณผู้ชมซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อร้านค้าทั่วไปใครจะซื้อทำบุญจำนวนเยอะๆโทรไปได้เลยมีเบอร์อยู่หลังซองผลิตภัณฑ์ ศูนย์ หก สอง สาม สาม หก แปด เก้า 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 ค่ะ
อ่าตกลง อ่าสวนี่จบปริญญาเอกหรือยัง ฮะ
น่าจะยังเพราะถ้าแม่โจ้ท่านกำลังเรียนอยู่ ส่วนที่
หรือจะไปนับที่แคลิฟอร์เนีย
ใบว่าท่านนับมาจากที่นั่นก็คือท่านได้สอด้วยและท่านเป็นด็อกเตอร์ด้วยไงคะ
แคลิฟอร์เนีย University เอฟ ซี อี เนี่ยนะ
ใช่ใบว่าท่านนับมาจากที่นั่นแหละเพราะว่าถ้าเกิดในประเทศไทยเนี่ยยังเรียนอยู่ที่แม่โจ้
อ่ะ